อย่ามองหน้า
ทำไมลุง
หน้าตาก็ไม่ได้หล่อเหลาเอาตะโกนอะไรนักหนา
ก็คนมันเครียดอะทำมาหากินไม่ค่อยเจริญไม่ค่อยรวยเหมือนคนอื่นเขาเลยอะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็เมื่อก่อนนะเดผมอะเก็บของเก่าขายขับซาเล้ง
โอ้
เก็บเศษเหล็กได้เก็บกล่องกระดาษได้เก็บขวดพลาสติกได้ผมก็ไปขายโรงงานก็ได้ตังค์
เออ เออ
แต่บางทีอะไรที่ปลักหักพังอย่างพวกศาลพระภูมิอย่างเงี้ย
อ่ะ
นางกวักกุมารทองเงี้ย
เอาไปทิ้งที่ไหนอ่ะ
เอาไปทิ้งที่วัดเลยลุง
เอาไม่ไปทิ้งบ้านไร่นอกนาอะไรก็ได้
ทิ้งที่อื่นไม่ได้ทิ้งที่วัดเหมาะที่สุดหาที่ลงอะไปทิ้งวัดดีกว่า
เนี่ยคนเราคิดซะอย่างเงี้ยชีวิตมันได้หมองอ่ะไม่รู้จักกรรมไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปอะไรเงี้ย
เอา โอ้
ที่คุณไปทิ้งกันมันไม่ดีหรอก
ไม่ดียังไงอ่ะ
ถ้าจะทับถ้าจะถมก็ถมไปเลย
อ่า
เนี่ยแต่เนี่ยผมก็ไปเจอเจ้าวาดเหมือนกันเจ้าก็ว่าเขาเลยฝากบอกโยมหน่อย
ครับ ว่า
ว่าถั่วแระไปบอกโยมด้วยนะบอกว่าวัดเนี้ยพอแล้วแมวกับหมา
อ่า
โยมไม่ต้องจัดหามาถวาย
นั่น
สิ่งที่อยากได้คืออิฐหินและดินทราย
อืม
ปูนก็ได้ไม้ก็ดี สีก็เอา
อ่า
เนี่ยเจ้าวาดก็มาอย่างนี้เลย
อ่า
นี่แล้วสุดท้ายนะหมอครับผมลากลับเอ้ยเอาไปเลย3 ตัว
อ๋อหวย
<laughs> ลูกหมา
แน่ หลวงพ่อก็ขี้เกียจเลี้ยงเหมือนกันอ้าวเป็นไรอ่ะไม่สบายแต่สุขภาพไม่ดีต้องกินอะไรดี
เออ อ้าว
เออนี่ไงเออไอซะนะ
เอ้ยเลิฟเบลแค่คิดก็คึกแล้วสำหรับท่านชายที่มีสุขภาพร่างกายอยู่ในวัยทองหรือวัยใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณใช้เลิฟเวลของผมคุณจะบอกว่า
อ่า เอ้ย ครับ อืม
the best
เยี่ยม
เยี่ยมมาก